สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของตัว Navara นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Navara ตัว KingCab นะฮะ Navara KingCab ตัว E นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวที่เป็น Caliber นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว E ธรรมดา นะฮะ ว่ามาดูกันนะฮะ หลักๆเลยก็คือจะ แตกต่างจากรุ่นตัว S ก็คือจะมีในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยครับ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะฮะ กระจังหน้าโครเมียม เอ่อ แล้วก็ตัวไฟ นะฮะ ตัวนี้ก็ เป็น multi-reflector เหมือนตัว S แหละครับ อ่า แล้วก็จะเป็น ล้อนะฮะ ก็จะเป็นล้ออ่าแม็กนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกก็จะเป็นตัวโครเมียมนะฮะ แล้วก็ มือจับโครเมียมนะครับ อ่า แล้วก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับภายนอกนะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ ครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะ มาตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว กล้องนะครับ กล้องมองด้านหลังก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นะฮะ มือเปิดฝาท้าย แล้วก็จะมีกุญแจสำหรับ ล็อกฝาท้ายนะครับ โอเค นะฮะตอนนี้ก็จะมีในส่วนของที่เขาเรียกว่าตัว สปอยเลอร์กระบะท้ายนะฮะ อันนี้ ครับ ก็จะมาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารกันนะครับ ห้องโดยสาร ฮะ ก็จะ เป็นแบบนี้นะฮะสีก็จะออกเป็นสีเบจนะฮะ ก็คือจะเป็นออกสีเป็นสีครีมครีมนะครับ เปิดในส่วนของ อ่า ช่องแคปนะฮะ เปิดมาดูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีในส่วนของ แอร์นะฮะ แอร์จะอยู่ด้านหลังนะครับ อ่า แล้วก็ กระจกนะฮะ ตัวนี้กระจกข้างก็ อ่า เป็นกระจกไฟฟ้านะฮะ ในส่วนของคนขับก็จะเป็นตัวกระจกอัตโนมัตินะครับ ขึ้นลงอัตโนมัติ แล้วก็จะมีส่วนของล็อกกระจกนะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวเซ็นทรัลล็อกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปรับกระจกมองข้างนะฮะ ซ้ายขวาจะเป็นในลักษณะของคันโยกนะฮะ หรือเป็นลักษณะของจอยสติ๊กนะฮะ โยกซ้ายขวานะครับ ปรับ ปรับง่ายดีนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกุญแจที่เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ผมที่เป็นกุญแจรีโมทนะครับสำหรับสตาร์ทพวงมาลัยก็จะเป็นสี ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงิน นะครับ ในส่วนของตัว อันนี้นะครับ ในส่วนของด้านด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะมีเสียงไฟเตือนนะครับตัวนี้สำหรับ เตือนปิดไฟหน้านะฮะถ้าเกิดเราจอดเราไม่ได้ปิดไฟหน้านะฮะก็จะขึ้นเสียงเตือนแบบนี้ นะฮะกันเราลืมนะฮะบางทีมันลืมจริงนะฮะตัวนี้ ปุ๊บนะครับ ถ้าเป็นรถ ตัวประมาณนี้จะไม่มีระบบออโต้อยู่แล้วนะฮะผมผมเท่าที่เช็คดูก็ น่าจะไม่มียี่ห้อไหนนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะไม่ใช่รุ่นส่วนใหญ่จะมีในรุ่นส่วนตัวท็อปหรือตัวรองท็อปประมาณนั้นนะครับแต่ตัวนี้ก็คือสำหรับใช้งานนะครับ อันนี้ก็ จะมีจอนะฮะจอตัวนี้ก็สำหรับไว้ ดูในส่วนของรายละเอียดพวกสถานีวิทยุหรือว่ารายชื่อเพลงอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ สำหรับ ไว้มองกล้องนะฮะกล้องมองหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอแบบนี้ตกแต่งด้วยขอบตัว ตัวกลางนี้ก็ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงินนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ อช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะอยู่ ด้านบนนะฮะแล้วก็ด้านล่างแล้วก็ ยู เอส บี แล้วก็ตัว ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็หัวเกียร์ก็ตกแต่งด้วย โครเมียมนะครับ แล้วก็จะประมาณนี้มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์แบ็กซ้ายขวานะฮะเป็นแอร์แบ็กคู่อยู่แล้วนะฮะอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์อยู่ ในนี้ด้วยอันนึงนะครับ ดังนั้นก็ อะไรอีกอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับเผื่อ อยากเห็นตัวจริงกันนะครับ อ่า ก็ น่าจะประมาณนี้ นะครับ อ่าอีกอีกจุดหนึ่งที่จะแตกต่างกันนะครับ สำหรับ รุ่น E กับรุ่น S นะครับ ที่แตกต่างกันจริงๆเลย หลายคนอาจจะ อ่านึกว่าเหมือนกันก็คือเราต้องเปิดดูห้องเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับอืม อันนี้คือตัว ตัว E นะครับ ตัว E เนี่ย ถ้าตัวห้องเครื่องเนี่ยจะมีฝาครอบครอบตัวเครื่องมาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ถ้าถ้าเป็นตัว S จะไม่มีนะครับ อันนี้ต้องต้องอดูว่าอันนี้จะเป็นจุดแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับจริงๆมันก็ใส่เพิ่มได้แต่ว่ามันไม่มีมาให้นะครับถ้าเป็นตัว S ถ้าเป็นตัว E จะมีมานะครับฝาครอบเครื่องโอเคครับ โอเคขอบคุณครับ